สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่นุกได้อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ก่อนที่จะมาโรงพยาบาลเนี่ยก็มี ลักษณะอาการคล้ายเป็นลมพิษนะคะ อย่างรุนแรง นะคะลักษณะอาการเป็นคล้ายเป็นแบบนั้นก็คือจะเป็นผื่นขึ้นทั้งตัวเลยนะคะ มันจะขึ้นตาบวมนะคะ ขึ้นหน้าขึ้นคอขึ้นหัว ขึ้นแบบไปทั้งตัวเลยนะคะ ก็เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แบบผื่นขึ้นแต่อันนี้คืออันนี้ดีขึ้นนะคะ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบเป็น ปื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นแล้วมันก็จะแบบคันมาก แล้วก็ที่ฝ่ามือทั้งสองข้างเนี่ยก็จะแบบแดงแล้วก็บวมมากนะคะ การคันนี่คือแบบคันแบบทรมานมากๆเลย นะคะ ก็ ทนมาได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ ก็กินยาที่มีอยู่นะคะ ยาแก้แพ้ที่มีอยู่ เพราะปกติเมื่อก่อนเนี่ยนุกก็เคยเป็นแบบเหมือนเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการแพ้แบบนั้นก็คือไม่ได้รุนแรงมาก กินยาปุ๊บมันก็จะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเป็นมา 4-5 วัน ยาที่มีอยู่เนี่ยคือยาที่คุณหมอเคยให้ไปนะคะ เป็นยาที่แบบออกฤทธิ์แบบ ยาค่อนข้างจะแรง แล้วก็จะออกฤทธิ์เนี่ยทำให้เราง่วงนอน แต่ตัวนุกเองอ่ะดันกินเข้าไปแล้วไม่ง่วง แล้วก็ไม่หายคัน ผื่นก็ไม่ยุบ คือโดสของมันเขาให้กินแค่วันละ1เม็ดใช่ไหมคะนุกไม่ไหว กินไปได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงไม่ไหวกินอีกเม็ดหนึ่งนะคะ ก็ คิดว่ามันถ้ามันหลับเนี่ยมันอาจจะหายคันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่หายคันนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับด้วย แล้วก็แบบใจสั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบนอนเนี่ยได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแบบเต้นตึบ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 ตลอดเวลา เหมือนแบบคนตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วนุกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเองนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยก็เข้ามารับการรักษาอาการของโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ซึ่งไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนุกก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ ซึ่งจริงๆที่บ้านนุกเนี่ยไม่เคยมีใครเป็นกรรมพันธุ์ ลักษณะอาการจริงที่สงสัยเนี่ยก็คือตอนแรกนุกคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ เพราะว่า นุกจะเหนื่อยง่ายมากนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเพิ่งจะมาเริ่มมาเป็นปีนี้เองนะคะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงมากๆนะคะ ตากฝนตากแดดอะไรก็ตาม อาจจะเป็นไข้นิดหน่อยกินยาก็คือหายเลย จะไม่แบบเป็นอะไรเจ็บๆออดๆแอดหลายวันเนี่ยไม่เคยเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย หัวใจของนุกเนี่ยหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าทำไมมันแบบมันเต้นแรงมากผิดปกติแล้วแบบเป็นคนที่เหนื่อยง่ายมาก แค่แบบเดินหรือวิ่งไม่ถึง200เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปกติชอบออกกำลังกายใช่ไหมคะ วิ่งไปไม่ถึง200เมตรหน้ามืดนะคะ หน้ามืดจะเป็นลมแล้วก็อ้วกทันที อันนี้คือลองแบบครั้งแรกอาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะวิ่งอีกนะคะ ทุกรอบที่วิ่งเนี่ยก็คือวิ่งได้ไม่เกิน200เมตรนะคะ ก็จะหน้ามืดแล้วก็อ้วกทุกครั้งเลยนะคะ ก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าอ้าวทำไมอยู่ดีๆตัวเองเป็นคนที่แบบ แข็งแรงแล้วทำไมถึงวิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า แล้วก็ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยไม่สบายเป็นไข้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเจ็บคอเสียงแหบหมดเลยก็เลยโอเคเรามาโรงพยาบาลละกันตรวจเช็คให้ละเอียดเลยนะคะก็มาที่คุณหมอหัวใจก่อนนะคะคุณหมอหัวใจที่นี่ก็แบบมีคนบอกมาว่าคุณหมอโรคหัวใจที่นี่เก่งมากๆนะคะก็เลยมาที่นี่ก่อนนะคะโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะก็ตรวจแบบละเอียดเลยอัลตราซาวด์หัวใจฟังเสียงคลื่นหัวใจ คุณหมอก็ให้ดูนะคะคือเรื่องของความผิดปกติหัวใจถามว่ามีไหมมีนะคะคือจริงๆหัวใจเนี่ยลักษณะของลิ้นการเต้นทุกอย่างลักษณะของลิ้นหรือหัวใจทุกอย่างไม่มีแบบผิดปกติเลยสิ่งที่ผิดปกติอย่างหนึ่งก็คือหัวใจนุกเต้นแรงมากกว่าคนปกติมากๆเหมือนนุกวิ่งมาราธอนอยู่ตลอดเวลานะคะคุณหมอบอกแบบนี้ คุณหมอก็เลยแบบ สันนิษฐานหนึ่งอย่างว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าแต่ ตรวจละเอียดแล้วเนี่ยหัวใจไม่ได้มีการผิดปกติใดๆเลยก็เลยสันนิษฐานอีกว่าเป็นไทรอยด์หรือเปล่านะคะก็ไปตรวจ ผลปรากฏว่าก็เจาะเลือดไปตรวจนะคะผลปรากฏว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษอย่างรุนแรง นะคะอันนี้คือแบบทั้งที่ตัวเองแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอาการนี้หรืออะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เคยรู้เลยนะคะก็คือถึงวันนั้นเนี่ยที่มาเนี่ยคุณหมอแจ้งเลยว่าถ้ามาช้ากว่านี้หัวใจอาจจะวายได้ นะคะคือนุกก็ปล่อยปละละเลยเหมือนกันหัวใจเต้นแรงก็คงเป็นเพราะแบบเฮ้ยนอนน้อยพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้สนใจ แต่ในเมื่อคุณหมอพูดคำนี้บอกว่าก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยตัวเองมีโอกาสเป็นโรคหัวใจวายได้เหรอเป็นหัวใจวายได้เหรอจากไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าดีแล้วที่มานะคะเพราะว่าคือถ้าสงสัยให้มาหาหมอเลยจะดีกว่านะคะเพราะอย่างนุกเองเนี่ยคือถ้ามาช้าคุณหมอก็บอกเลยว่าหัวใจอาจจะวายตายได้อะไรประมาณนี้นะคะก็ หลังจากนั้นก็รักษาไทรอยด์ปกตินะคะยาไทรอยด์เนี่ยมีอยู่2ชนิดนะคะมีแค่2ชนิดเท่านั้นนะคะคือนุกก็ต้องเลือกกินนะคะว่าจะกินตัวไหนดีนะคะแล้วก็วิธีการรักษาก็คือจะมีกินยานะคะ2ตัวที่บอกไปนะคะแล้วก็คืนไอโอดีนหรือผ่าตัดไปเลยนะคะซึ่งหมอบอกว่าเนี่ยอายุยังน้อยอยู่ นะคะเลือกวิธีกินยาเอาละกันเพราะว่ากินยาเนี่ยปีถึง2ปีหรือ2ปีครึ่งก็ตามถ้าหายก็คือหายก็คือพอเลยแต่การคืนไอโอดีนเนี่ยมันก็เหมือนจะมีผลข้างเคียงแล้วก็ตัดก็ยังไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกให้กินยานะคะก็เลยเนี่ยกินยาไปโอเคกินยาก็โอเคเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไร นะคะออกไปรอบนึงคุณหมอนัดก็มาอีกรอบนึงคือเนี่ยหมอนัดนุกทุกอาทิตย์นะคะต้องมาหาหมอเพื่อเจาะเลือดตรวจเนี่ยทุกอาทิตย์เลยแล้วก็ต้องกินยาทุกวัน นะคือซึ่งประกอบกับตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็ไม่เคยเป็นไซนัสเหมือนกันตอนนั้นก็เป็นไซนัสด้วยนะคะ เป็นหัวใจด้วยนะหัวใจคือต้องกินยาควบคุมการเต้นของหัวใจด้วยแล้วก็ไทรอยด์ด้วยนะคะวันหนึ่งเนี่ยกินยา10กว่าเม็ดทุกวันเลยแล้วก็หาหมอทุกอาทิตย์เจาะเลือดทุกอาทิตย์นะคะก็ ปกติไม่มีอะไรพอรอบ2เนี่ยมาอีกทีนึงคุณหมอเหมือนคุณหมอลดยาลงนะจากเมื่อก่อนนะยาทารากินวันละ4เม็ดใช่ไหมคะลดเหลือ3เม็ด หลังจากนั้นประมาณกินยาไป3เม็ดเนี่ยประมาณ3วันเกิดอาการเป็นลมพิษเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ คือตอนนี้หมอก็ยังไม่ทราบสาเหตุเป็นเนื่องจากแพ้ยาหรือเปล่าหรือเป็นเพราะอะไรก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะวันนี้ก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลเป็นวันที่3แล้วนะคะคือหมอให้ยาทามาเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยนะคะนี่ก็คือยาทา ทั้งหมดอ่ะ4ตัวด้วยกันนะคะก็คือจะแบบคุณหมอเขาจะแบบให้แยกทาเลยอันเนี้ยทาตัว มันจะมีทาที่หัวด้วยนะคะอยู่ตรงในห้องน้ำนะให้สระผมยาทาตัว อันนี้ทาหน้า อันนี้ทามือคุณหมอให้ขนาดเนี้ยแล้วนุกทาแบบคุณหมอให้ทาเช้าเย็นแต่นุกทาตลอดเวลาที่คัน ก็ไม่หายนะคะก็คือวันแรกที่มาเนี่ยคุณหมอฉีดยาบอกว่ายาตัวเนี้ยแรงมากๆฉีดไปแล้วหลับเลยแล้วก็ยุบทันทีแต่ว่าพอคุณหมอเดินกลับมาผ่านไป1ชั่วโมง มันไม่ยุบแล้วนุกก็ไม่หลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้คือต้องอยู่อีกวันนึงเมื่อกี้คุณหมอเข้ามาฉีดยา4เข็ม นะคือพยาบาลแบบใส่หน้าบอกเลยว่าแบบมันนี่คือยาที่แรงที่สุดแล้วนะ4เข็มไม่เคยฉีดใครเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาดูกันว่ามันจะหายไหมอันนี้คือมันก็จางๆลงบ้างนะคะ จริงๆมันก็ขึ้นเต็มตัวแหละนะคะเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่า ผลของมันก็คือตอนนี้ปวดมากนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็บอกว่าพยาบาลบอกว่าแบบเดี๋ยวจะค่อยๆฉีดให้ทีละอันนะเพราะว่ามันปวดมากอะไรเงี้ยประมาณ15นาทีก็ปวดจริงๆตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นิดนึงนะคะก็ หวังว่าจะหายนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจมาทั้งทาง Facebook แล้วก็ Instagram เลยนะคะขอบคุณมากๆที่แบบเป็นห่วงกันเนาะก็ยังไงเดี๋ยวจะรีบหายแล้วก็ยังไงจะมาอัปเดตอาการให้อีกทีหนึ่งนะคะ เนาะก็ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกๆคนโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาได้แบบเราไม่ตั้งตัวเลยจริงๆนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ